ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบหก อันดับหนึ่งคือเจียนอีหลิง วันถัดมาโม่ชีวินมาโรงเรียนด้วยความรู้สึกทดท้อทันทีที่เธอเข้าไปในห้องเรียนเธอก็ได้ยินว่าการแข่งขันเคมีได้ประกาศผลออกมาแล้ว จำนวนคนที่เข้าร่วมการสอบแข่งขันเคมีนี้มีไม่มากนัก ดังนั้นองค์กรจึงสามารถที่จะประกาศผลข้อสอบออกมาได้ภายในเย็นวันนั้นหลังจากที่จบการสอบ ทันทีที่ผลการสอบประกาศออกมาก็ไม่มีใครที่จะสามารถทำใจให้เย็นอยู่ได้อีกต่อไป โม่ชีวินรีบเปิดดูโทรศัพท์มือถือของเธอเพื่อที่จะท่องอินเทอร์เน็ตและเข้าไปที่เว็บไซต์หลักของการแข่งขันและเธอก็เห็นผลการสอบพร้อมกับคะแนนที่ได้ประกาศออกมา ตัวอักษรสามตัวเข้ามาสู่สายตาของเธอในทันทีนั่นก็คือเจียนอีหลิง ชื่อนี้อยู่ด้านบนสุดของรายงานผลการแข่งขัน อันดับแรก เจียนอีหลิงอยู่ตำแหน่งที่หนึ่งจริงๆ ความจริงนี้เป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อ ไม่ต้องพูดถึงโม่ชีวินที่มีความสัมพันธ์กับเจียนอีหลิงจะยอมรับผลลัพธ์นี้ไม่ได้แม้กระทั่งคนอื่นๆก็ยอมรับไม่ได้เหมือนกัน ด้วยความตกใจโม่ชีวินรีบค้นหาชื่อของเธอในรายชื่อ เมื่อเธอพบชื่อของตัวเองเธอก็รีบมองดูอันดับของตัวเธอเองที่ช่องแรกสุด อันดับที่สิบเอ็ด โม่ชีวินติดอันดับที่สิบเอ็ดของเมือง เพียงแค่อันดับเดียวเท่านั้นเธอถึงจะได้รางวัล โม่ชีวินมองดูหน้าจอมือถือด้วยใบหน้าซีดเผือด เธอคาดหวังไว้มากเหลือเกินกับการแข่งขันนี้ ยิ่งตั้งความหวังไว้มากก็ยิ่งผิดหวังมาก ความแตกต่างเพียงแค่อันดับเดียวนี้ใหญ่หลวงนัก มันทำให้ความเจ็บปวดที่ต้องทนมานานนั้นท่วมทับเธอเหมือนทำนบแตกทำให้เธอจมสำลักตาย ในตอนนี้ชูชาก็เข้ามา เมื่อเห็นหน้าตาเศร้าสร้อยของโม่ชีวินเธอก็ปลอบโยนว่าฉันไม่คิดว่าเธอจำเป็นจะต้องเศร้าในตอนนี้เธอก็เห็นว่าอันดับแรกคือเจียนอีหลิง นี่เป็นเรื่องที่ประหลาดจนเกินไปใครกันที่ไม่รู้จักว่าเจียนอีหลิงเป็นนักเรียนแบบไหน ก็เห็นแล้วว่ายังทำได้ไม่ดีในการสอบเคมีธรรมดาแล้วจะมาได้ที่หนึ่งในการแข่งขันเคมีนี่นะ นั่นเป็นเรื่องโกหกกันเกินไปแล้วฉันคิดว่าความเป็นไปได้ที่ระบบจะเกิดความผิดพลาดนั้นมีสูงมาก ถ้าหากว่าผลคะแนนของเจียนอีหลิงนั้นผิดเธอก็จะได้ที่สิบใช่ไหมล่ะ คำพูดของชูชาทำให้โม่ชีวินนึกขึ้นมาได้ ใช่แล้วถ้าคะแนนของเจียนอีหลิงผิดพลาดเธอก็จะได้อันดับที่สิบ แต่ว่ารายชื่อนั้นประกาศออกมาจากองค์กรฉันโม่ชีวินไม่รู้ว่าจะขอให้องค์กรตรวจสอบผลคะแนนอีกครั้งได้อย่างไร ไม่ต้องกังวลเธอไม่ต้องแสดงตัวฉันได้ยินว่ามีคนบางคนได้ขอให้มีการตรวจสอบผลคะแนนนอไปแล้วเธอไม่ได้เป็นเพียงคนเดียวที่สงสัยคะแนนของเจียนอีหลิง มีคนอีกหลายคนที่สงสัยคะแนนของเจียนอีหลิงด้วยเหมือนกันชูชาพูด โม่ชีวินรู้สึกโล่งใจขึ้นมาเล็กน้อยเมื่อเธอได้ยินชูชาพูดแบบนี้ แต่ก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้นไม่ว่าอย่างไรเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้ตัดสินเลย ไม่เพียงแต่สร้างความตื่นตกใจให้กับรุ่นพี่ห้องพิเศษมัธยมปลายเท่านั้นห้องเรียนของเจียนอีหลิงเองก็ยิ่งมีปฏิกิริยามากกว่าใครในครั้งนี้ ในเวลานี้เจียนอีหลิงยังมาไม่ถึงโรงเรียนแต่ว่าทั้งชั้นก็ได้มาถึงกันเกือบหมดแล้ว หูเจียวเจียวมองดูหน้าจอมือถือเพื่อยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ตาฝาดซ้ำไปซ้ำมาหลายครั้ง ฉันไม่ได้ตาฝาดจริงๆอันดับหนึ่งเป็นเจียนอีหลิงฉันจะบ้าตาย หลิวเหวินก็คิดสงสัยอยู่เช่นเดียวกันเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนร่วมโต๊ะของเธอก่อนหน้านี้เหรอเธอพูดว่าครูสอนพิเศษที่เจียนอีหลิงจ้างมาไม่มีประโยชน์ ทำไมฉันรู้สึกไม่อยากจะเชื่อแล้วตอนนี้ ฉันก็ไม่เชื่อเหมือนกัน ตอนที่เจียนอีหลิงมา ฉันต้องสอบถามเธออย่างละเอียดว่าใครเป็นครูสอนพิเศษที่เธอจ้างมา หูเจียวเจียวกับหลิวเหวินต่างพากันสงสัยในความก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดของเจียนอีหลิงในช่วงเวลาสั้นๆนี้ว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับวิธีการเรียนของเธอ สิ่งที่น่าสงสัยมากที่สุดในตอนนี้ก็คือครูสอนพิเศษลึกลับที่เจียนอีหลิงจ้างมาในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ เจียนอีหลิงมาถึงหลังจากนั้นไม่นานนัก ทันทีที่เธอก้าวเท้าเข้าไปในห้องเธอก็กลายเป็นจุดสนใจของคนทั้งห้อง เจียนอีหลิงไม่ได้ให้ความสนใจมากนัก เธอตรงไปยังที่นั่งของตัวเอง ทันทีที่เธอนั่งลงหูเจียวเจียวกับหลิวเหวินก็เข้ามาประกบเธอทั้งซ้ายและขวา ไม่ต้องพูดถึงหูเจียวเจียวกระทั่งหลิวเหวินที่ปกติแล้วจะสนใจแต่การเรียนก็ยังมาร่วมสนุกกับเขาด้วยในวันนี้ หูเจียวเจียวกับหลิวเหวินไม่ได้คิดสงสัยว่าคะแนนของเจียนอีหลิงจะมีข้อผิดพลาดพวกเธอต้องการถามความลับในความก้าวหน้าของเจียนอีหลิง ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดความลับเฉพาะตัวนั้นคืออะไร เจียนอีหลิงมองดูสองคนนั้นด้วยความสงสัย เจียนอีหลิงอย่าพูดอ้อมค้อมบอกพวกเรามาตรงๆหลิวเหวินบีบเจียนอีหลิงคะแนนเธอดีขึ้นมาอย่างกระทันหันเธอใช้ความลับเฉพาะตัวอะไรเหรอ ใช่บอกพวกเรามาตามตรงหูเจียวเจียวเออตามอไปด้วย เมื่อเผชิญหน้ากับผู้สอบสวนที่ก้าวร้าวสองคนนี้เจียนอีหลิงก็คิดอยู่สองวินาที ไม่ฉันจำได้และเข้าใจ เจียนอี้หลิงพูดตามความจริง คำตอบนี้ทำให้หูเจียวเจียวนั้นรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากทำไมเธอเองถึงจำไม่ได้ในเนื้อเรื่องที่เธออ่านแล้วเธอก็ไม่เข้าใจเนื้อเรื่องนั้นด้วย แล้วเรื่องครูสอนพิเศษที่เธอจ้างไว้ก่อนหน้านั้นล่ะเก่งไหมสอนเธอเยอะมากไหมหลิวเหวินถามเธออีกครั้ง เยี่ยม เจียนอี้หลิงรู้ถึงความสามารถของฉินชวน แม้ว่าเธอจะไม่ได้ฟังการสอนของเขาอย่างตั้งใจนักเธอก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธถึงระดับความสามารถของเขาได้ นั่นต้องยกเครดิตให้กับครูสอนพิเศษจริงๆหูเจียวเจียวได้แต่คิดอย่างนั้น หลิวเหวินรีบถามเจียนอี้หลิงถึงข้อมูลของครูสอนพิเศษเจียนอี้หลิงครูสอนพิเศษของเธอชื่ออะไรเขาทำงานอะไรจะหาตัวเขาได้ที่ไหน เจียนอี้หลิงบอกหลิวเหวินในเรื่องข้อมูลของฉินชวนตามความเป็นจริงฉินชวนนักศึกษามหาวิทยาลัยเหิงเย่ว หลังจากที่เจียนอี้หลิงพูดจบหลิวเหวินกับหูเจียวเจียวก็มองดูเธอด้วยความประหลาดใจในทันที นั่นไม่ใช่หนุ่มรูปหล่อที่เพิ่งมาที่โรงเรียนของพวกเธอเพื่อให้คำบรรยายหรือยังไง มิน่าเธอถึงพัฒนาได้อย่างรวดเร็วเป็นเพราะว่าครูสอนพิเศษของเธอเจ๋งนี่เองหลิวเหวินถอนหายใจ หูเจียวเจียวตาเป็นประกายอีหลิงครูสอนพิเศษของเธอเป็นหนุ่มหล่อฉินชวนคนนั้นจริงๆอาฉันละอิจฉาจริงๆมิน่าล่ะเธอถึงไม่สนใจเขาแม้แต่น้องเมื่อตอนที่เขามาที่โรงเรียนวันนั้น นั่นเป็นเพราะว่าเธอเห็นมามากพอแล้วนี่เอง หูเจียวเจียวกับหลิวเหวินต่างพากันอิจฉากับครูสอนพิเศษของเจียนอีหลิง หวังเซี่ยงจ้งเดินเข้ามาหาพวกเธอคิดหรือว่าเธอจะเก่งขึ้นหลังจากที่ได้เรียนพิเศษมีคนเพิ่งคัดค้านองค์กรขอให้ตรวจสอบผลลัพธ์ของเจียนอีหลิงอีกครั้ง แม้ว่าหวังเซี่ยงจ้งจะไม่ได้เข้าร่วมในการแข่งขันเคมีนี้เขาก็ได้ยินถึงความยากเกินระดับของการแข่งขันเคมีนี้ แม้กระทั่งจอมเผด็จการสุดยอดของชั้นมัธยมปลายปีหนึ่งระดับเดียวกับพวกเขายังได้แค่อันดับสิบแล้วเจียนอีหลิงจะได้อันดับแรกไปได้ยังไง หวังเซี่ยงจ้งเธอพูดแบบนี้ไม่ดีนะเจียนอีหลิงเป็นเพื่อนร่วมห้องของพวกเรารางวัลที่เธอได้รับก็ถือเป็นเกียรติยศของห้องของพวกเราด้วยหลิวเหวินอธิบายให้หวังซื่อจ้งอย่างจริงจัง เกียรติยศที่ได้มาจากการความผิดพลาดหรือได้มาอย่างไม่เหมาะสมไม่ใช่เกียรติแต่เป็นความอัปยศ หวังซื่อจ้งกล่าวเสียงดังและมั่นใจ หวังซื่อจ้งนายไม่มีข้อพิสูจน์อย่าพูดมั่วซั่วหูเจียวเจียวโกรธขึ้นหน้ามาอีกครั้งกับหวังซื่อจ้ง ไม่มีข้อมูลรองรับแล้วผลการสอบสวนก็ยังไม่ทราบแน่ชัดไม่ใช่ปัญหาแต่คนเราต้องรู้ชัดเจนดีแก่ใจของตัวเองโอพอฉันพูดแบบนี้ก็มีคนนั่งไม่ติดแล้ว หวังเซี่ยวจ้งพูดเสร็จแล้วก็จากไป เมื่อเห็นเขาเป็นแบบนี้หูเจียวเจียวก็เต็มไปด้วยความไม่พอใจเธอพึมพำว่าทำไมต้องดูหมิ่นเหยียดหยามคนอื่นว่ากันเลวร้ายถึงขนาดนี้ คิดว่าคนเราจะไม่พัฒนาขึ้นเลยหรือยังไงถ้าได้คะแนนไม่ดีเขาเรียกกันว่าสะสมศักยภาพเว้ย ที่มหาวิทยาลัยเหินเหยนสำนักงานกลุ่มวิชาเคมี หัวหน้าองค์กรจัดการแข่งขันเคมีนี้กำลังอยู่ในสำนักงานที่พวกเขาได้เช่าเอาไว้ คนที่รับผิดชอบเป็นชายวัยกลางคนวัยสี่สิบต้นๆสวมชุดสูทที่ดูแล้วให้ความรู้สึกดี ตรงหน้าของชายวัยกลางคนนั้นเป็นกระดาษข้อสอบของการแข่งขันเคมีและชื่อบนกระดาษข้อสอบนั้นอ่านได้ว่าเจียนอีหลิง ในครั้งนี้การแข่งขันเคมีที่องค์กรของพวกเขาจัดขึ้นในระดับสุดยอดและเป็นเรื่องยากมากสำหรับนักเรียนมัธยมทั่วไปที่จะได้คะแนนสูงๆตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดผมต้องการพบกับเจียนอีหลิง แต่ที่เขาไม่คาดคิดก็คือกระดาษแผ่นที่อยู่ตรงหน้านั้นได้คะแนนสูงจนน่าประหลาดใจ ด้วยคะแนนเต็มร้อยคะแนนของกระดาษแผ่นนี้ได้เก้าสิบแปดคะแนน สองแต้มถูกหักออกไปเนื่องมาจากการใช้สัญลักษณ์ผิดพลาด และความผิดพลาดของสัญลักษณ์นี้ไม่ได้เกิดจากความเลินเล่อแต่เป็นเพราะวิธีการเขียนสัญลักษณ์นี้เป็นแบบเก่าซึ่งกฎใหม่เพิ่งได้เปลี่ยนไปเมื่อสองปีก่อน พูดอีกในหนึ่งตามทฤษฎีแล้วคนคนนี้สามารถทำข้อสอบการแข่งขันนี้ได้ทุกข้อ นี่เป็นเรื่องที่แสนมหัศจรรย์ หัวหน้าตอนนี้มีนักเรียนบางคนแสดงความคัดค้านพวกเขาพูดว่าคะแนนของนักเรียนในการทดสอบนี้อาจจะผิดพลาดผู้ช่วยที่อยู่ข้างๆบอกเขา เพราะว่ามีบางคนลงชื่อขอให้ตรวจสอบคนในองค์กรไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ตามกฎพวกเขาจะต้องทำการตรวจสอบ มีอะไรที่จะต้องตรวจสอบอีกเหรอไม่ใช่ว่ากระดาษก็อยู่ที่ตรงหน้านี่ผมก็อ่านมันไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าตั้งหลายรอบตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเดี๋ยวนี้ คนผู้ทำหน้าที่ตรวจสอบได้ตรวจสอบกระดาษข้อสอบซ้ำไปซ้ำมาก่อนที่จะประกาศผลลัพธ์ คำถามในกระดาษข้อสอบนี้ตั้งขึ้นมาโดยตัวเขากับนักวิชาการมากประสบการณ์ในองค์กรหลายคนและเป็นไปไม่ได้ที่จะมีใครเปิดเผยข้อมูลออกมาล่วงหน้า และเป็นไปไม่ได้สำหรับคนที่อยู่ภายนอกจะรู้เนื้อหาของคำถามเป็นการล่วงหน้า และห้องสอบของพวกเขาก็ได้รับการตรวจสอบอย่างเข้มงวดมีอุปกรณ์การตรวจสอบอย่างครบครันรวมไปถึงผู้คุมสอบจากองค์กรของพวกเขา ไม่มีทางที่จะมีการโกงข้อสอบ ผู้สมัครจะสามารถตอบคำถามได้ด้วยความสามารถของตัวเองเท่านั้น ดังนั้นตอนนี้เขาก็ต้องการที่จะรู้ว่าคนผู้ที่ได้อันดับแรกในการแข่งขันนี้เป็นใครกัน เช่นนั้นผมจะตอบพวกเขาว่าไม่พบปัญหากับคำตอบก็แล้วกันผู้ช่วยบอก เดี๋ยวก่อนผมต้องการที่จะไปที่โรงเรียนเพื่อพบกับนักเรียนคนนี้ด้วยตัวเองผมอยากรู้เรื่องเธอ จะต้องใช้เวลาสองวันในการมอบรางวัลแต่ตอนนี้ผู้รับผิดชอบนี้ทนรอไม่ได้และต้องการพบกับผู้สมัครคนนี้ด้วยตัวเอง ขณะที่เขาออกไปนั้นผู้รับผิดชอบก็ได้พาพนักงานของเขาตรงไปที่โรงเรียนมัธยมเชิ่งหัว ที่ห้องของหัวหน้าฝ่ายวิชาการของโรงเรียนมัธยมเชิ่งหัวหัวหน้าฝ่ายจ้องมองหน้าจอคอมพิวเตอร์และดูซ้ำไปซ้ำมาหลายเที่ยว ไม่ว่าจะดูอย่างไรชื่อแรกก็ยังคงเป็นเจียนอีหลิง เป็นเจียนอีหลิงไปได้ยังไง ไม่ว่าจะยังไงเจียนอีหลิงก็ไม่สามารถที่จะทำได้ หัวหน้าฝ่ายไม่เข้าใจ เป็นไปได้ไหมที่องค์กรจะทำผิดพลาดเมื่อตอนป้อนผลลัพธ์ คงลงเอยแบบนี้ไม่ได้ถ้าหากไม่เป็นเช่นนี้ ในตอนนี้เขาก็ได้รับการติดต่อจากองค์กรพวกเขาบอกว่าพวกเขาจะมาที่โรงเรียนถามว่าโรงเรียนสะดวกหรือไม่ หัวหน้าฝ่ายรีบพูดว่าทางโรงเรียนไม่ขัดข้องหากว่าพวกเขาจะมาและยินดีต้อนรับพวกเขาตลอดเวลา เมื่อเขาวางสายแล้วใบหน้าของหัวหน้าฝ่ายก็พลันเปลี่ยนไปเป็นเคร่งเครียด ทำไมมาองค์กรถึงมาที่โรงเรียนมัธยมเซิ่งหัวของพวกเขาอย่างกระทันหัน หรือเป็นเพราะว่า ปฏิกิริยาแรกของหัวหน้าฝ่ายวิชาการก็คือคิดถึงเรื่องการที่เจียนอีหลิงได้อันดับในการแข่งขันที่ไม่สมเหตุผล หรือเป็นเพราะว่าเจียนอีหลิงโกงข้อสอบ เมื่อคิดถึงความเป็นไปได้นี้แล้วหัวหน้าฝ่ายวิชาการก็เกิดความโกรธขึ้นมา เขาไม่คิดว่าเจียนอีหลิงได้รับชัยชนะเป็นเกียรติให้กับโรงเรียนเขาเพียงแต่จะคิดที่จะไม่ให้ความสนใจในคะแนนของเจียนอีหลิงมาตั้งแต่แรก ถ้าการโกงนี้เกิดเป็นเรื่องอื้อฉาวในโรงเรียนหัวหน้าฝ่ายอย่างเขาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน หัวหน้าฝ่ายสูดลมหายใจลึก หลังจากที่เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงคนก็มาถึง หัวหน้าฝ่ายวิชาการตรงไปทักทายฉินชี่ชวนผู้รับผิดชอบสถาบันวิจัยเคมีภัณฑ์เยลลี่ด้วยรอยยิ้ม คุณฉินนับว่าเป็นเกียรติของโรงเรียนเราที่คุณมาเยี่ยมชมโรงเรียนเราด้วยตัวเองในนามของผู้บริหารและครูทุกคนในโรงเรียนผมขอแสดงความยินดีต้อนรับคุณอย่างอบอุ่น หัวหน้าฝ่ายไม่ต้องมีพิธีรีตองวุ่นวายไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรที่ผมมาในวันนี้ผมเพียงแค่จะมาหานักเรียนเจียนอีหลิงของโรงเรียนคุณผมไม่รู้ว่าคุณหัวหน้าฝ่ายจะสะดวกหรือเปล่า เมื่อได้ยินแบบนี้หน้าของหัวหน้าฝ่ายวิชาการก็เปลี่ยนไปในฉับพลัน ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าตบหน้าหัวหน้าฝ่ายวิชาการ หนึ่ง สิ่งที่เขาได้คาดเดามานั้นถูกต้องแล้วใช่ไหม เป็นจริงใช่ไหมที่คนจากสถาบันวิจัยเคมีภัณฑ์มาที่นี่ในวันนี้เกิดจากการที่เจียนอีหลิงโกง หัวหน้าฝ่ายวิชาการก็พลันรู้สึกโกรธเขาต้องกัดฟันกับการกระทำของเจียนอีหลิง ในขณะเดียวกันหัวหน้าฝ่ายวิชาการก็ยังคงรักษาใบหน้ายิ้มแย้มให้กับคนจากสถาบันวิจัยเคมีภัณฑ์เยลลี่ ผมรู้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นความผิดของโรงเรียนผมต้องขออแสดงความขอโทษอย่างจริงใจในนามของนักเรียนคนนี้และผมหวังว่าคุณจะมองข้ามเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ในเมื่อเธอยังเป็นเด็กเล็กผมก็อยากจะขอให้เปลี่ยนเรื่องใหญ่ให้กลายเป็นเรื่องเล็ก ผู้รับผิดชอบฉินชี่ชวนรู้สึกสับสนกับสิ่งที่หัวหน้าฝ่ายพูดเขาขมวดคิ้วเล็กน้อย หัวหน้าฝ่ายคุณหมายความว่ายังไงพวกเรามาที่นี่เพื่อพบกับนักเรียนเจียนอีหลิงคุณเข้าใจผิดอะไรไปหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเจียนอีหลิงนั่นโกงหรือพวกคุณไม่ได้มาเพื่อ หัวหน้าฝ่ายวิชาการมีสีหน้างงงัน คราวนี้ฉินชี่ชวนหัวเราะนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเจอสถานการณ์แบบนี้คนในโรงเรียนของตัวเองประสบความสำเร็จที่ดีเยี่ยมแต่ผู้นำของโรงเรียนกลับไม่ยินดี แต่กลับคาดคิดว่านักเรียนของตัวเองนั้นโกง หัวหน้าฝ่ายพยายามปลอบใจตัวเองถ้าเช่นนั้นคุณฉินมาหาเจียนอีหลิงในคราวนี้มีอะไรเหรอ ฉินชี่ชวนกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่าแน่นอนว่าเป็นเพราะผลการสอบของเจียนอีหลิงในรอบนี้นั้นดีมาก เพราะว่าผมชื่นชอบและกระตือรือร้นอยากจะพบตัวเธอล่วงหน้า หวังว่าจะไม่ทำให้เธอนั้นเสียเวลาเกินไป หัวหน้าฝ่ายวิชาการตกตะลึงด้วยความประหลาดใจถ้าอย่างนั้นผมจะไปเรียกตัวเธอมาที่นี่ ฉินชี่ชวนยิ้มและกล่าวว่าหัวหน้าฝ่ายควรจะถามความสมัครใจของเธอก่อนถ้านักเรียนยังไม่พร้อมพวกเราก็จะไม่รบกวน สถาบันวิจัยเคมีภัณฑ์เยาลี่ของพวกเขาไม่ได้เป็นสถาบันที่เป็นเจ้าของโรงเรียนและทางทฤษฎีแล้วไม่มีสิทธิที่จะมาพบกับนักเรียนได้โดยตรงที่โรงเรียน เจียนอีหลิงอยู่ในห้องถ้าเธอไม่ต้องการพบกับพวกเขาเธอก็สามารถที่จะปฏิเสธพวกเขาได้ แต่แนวความคิดดังกล่าวนั้นไม่ได้อยู่ในหัวของหัวหน้าฝ่ายวิชาการเลยไม่มีปัญหาเธอว่างแน่นอน ถ้าหากว่าหัวหน้าฝ่ายวิชาการอย่างเขาต้องการพบนักเรียนเขาต้องสนใจด้วยเหรือว่าเธอกำลังเรียนอยู่หรือไม่ ห้านาทีให้หลังเจียนอีหลิงก็ถูกเรียกตัวไปพบที่สำนักงานของหัวหน้าฝ่ายวิชาการ สุดท้ายฉินชี่ชวนก็ได้พบกับนักเรียนที่ทำให้เขาต้องการที่จะพบตัวเธอมาตลอดทั้งคืน เพราะว่าเขาได้เห็นเจียนอีหลิงจากกล้องวงจรปิดในห้องสอบมาก่อนเขาจึงไม่ได้ประหลาดใจมากนักเมื่อตอนที่พบตัวเธอ แต่ถึงกระนั้นเมื่อตอนที่เขาเห็นตัวเธอครั้งแรกเขาก็อดที่จะรู้สึกไม่ได้ว่าเด็กหญิงคนนี้ดูค่อนข้างจะตัวเล็กไปอยู่บ้าง เจียนอีหลิงมองไปยังชายวัยกลางคนที่สวมเสื้อผ้าอย่างเหมาะสมและท่าทางใจดีที่อยู่ตรงหน้าเธอไม่รู้ว่าเขาเป็นใครและต้องการอะไรจากเธอ เมื่อหัวหน้าฝ่ายวิชาการไปเรียกตัวเธอมานั้นเขาก็ไม่ได้อธิบายอะไรเพียงแต่บอกว่าให้เธอสุภาพให้มากไว้ นักเรียนเจียนอีหลิงคำตอบของเธอในการแข่งขันเคมีนั้นดีมากๆเธอพอจะบอกฉันได้ไหมว่าเธอเรียนความรู้พวกนี้มาจากไหน เสียงของฉินชี่ชวนนั้นอ่อนโยนมีแต่ความอยากรู้อยากเห็นโดยไม่มีการเสแสร้งใดๆหนังสือบทความวิดีโอการทดลอง โดยพื้นฐานแล้วเจียนอีหลิงย่อมพูดถึงช่องทางที่สามารถเรียนรู้ค้นคว้าหาข้อมูลได้ด้วยตัวเองอย่างอิสระ คำตอบของเธอนั้นเป็นไปได้จริงๆฉินชี่ชวนยิ้มและแสดงความคิดเห็น หัวหน้าฝ่ายวิชาการรับฟังแล้วก็ขมวดคิ้วแนบแน่นแล้วก็ขัดการสนทนาระหว่างเจียนอีหลิงกับฉินชี่ชวนออกมาดังๆเจียนอีหลิงเธอควรจะซื่อสัตย์ในเรื่องที่เธอทำไม่ต้องรอให้มีการสอบสวนขึ้นมามันจะสายเกินไป หัวหน้าฝ่ายวิชาการกลัวว่ากรณีของเจียนอีหลิงจะเปิดเผยขึ้นมาหลังจากนั้นซึ่งจะทำให้เกิดสถานการณ์ที่น่าอึดอัดกับทุกๆคน แทนที่จะรอให้เกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โตและถูกคันพบในภายหลังจะเป็นดีกว่าที่จะถือโอกาสสารภาพไว้เสียแต่เนิ่นๆจะได้ระงับเรื่องราวเหล่านี้ไว้ล่วงหน้าเป็นการรักษาชื่อเสียงของโรงเรียน ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบตบหน้าหัวหน้าฝ่ายวิชาการ สอง ฉินชี่ชวนหันหน้าไปดูหัวหน้าฝ่ายวิชาการรอยยิ้มบนใบหน้าของเขานั้นเปลี่ยนจากสุภาพอ่อนโยนเป็นเยาะเย้ยถากถาง เจียนอีหลิงมองไปยังหัวหน้าฝ่ายวิชาการเช่นเดียวกันด้วยความสงบและผ่อนคลายเสียงที่นุ่มนวลและเยือกเย็นนั้นกล่าวว่าหนูไม่รู้ว่าอาจารย์หลี่พูดเรื่องอะไร เจียนอีหลิงเธอมีทัศนคติยังไงกันเธอรีบสารภาพความผิดของเธอให้ฉันฟังเดี๋ยวนี้ระดับของเธอจะได้อันดับหนึ่งได้ยังไงกันเธอไม่มีความสำนึกผิดหรือไง ไม่สำนึกผิดมีหลักฐานถึงจะพูดได้ไม่มีหลักฐานถือว่าใส่ร้ายเจียนอีหลิงตอบอย่างฉาดฉานไม่ไว้หน้า ฉันจะใส่ร้ายเธอได้ยังไงฉัน ฉินชี่ชวนตัดบทด้วยน้ำเสียงที่สงบและมั่นคงรับรองเจียนอีหลิงหัวหน้าฝ่ายนักเรียนคนนี้ไม่ได้พูดผิดเธอไม่ได้โกงสถาบันของเราสามารถเป็นพยานให้เธอได้ถ้าหัวหน้าฝ่ายมีอะไรสงสัย คุณสามารถสอบถามองค์กรของเราได้ไม่ว่าอย่างไรถ้านักเรียนคนนี้ประสบความสำเร็จจากการโกงอย่างนั้นองค์กรเจ้าภาพของเราจะต้องแบกรับความรับผิดชอบอย่างมากเช่นเดียวกัน คนผู้รับผิดชอบอย่างผมก็ยิ่งต้องถูกตำหนิ หัวหน้าฝ่ายวิชาการมองไปยังฉินชี่ชวนอย่างประหลาดใจดวงตาของเขาเบิกกว้างใบหน้ามีแต่ความไม่อยากเชื่อ ฉินชี่ชวนยังคงยิ้มและกล่าวต่อไปว่าผมพบกับผู้คนมากมายที่มีคะแนนอยู่ในระดับปานกลางแต่มีความสามารถโดดเด่นเฉพาะด้านตัวอย่างเช่นคนบางคนคะแนนเรียนภาษานั้นไม่ดีเลย แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นนักเขียนก็เป็นได้ หัวหน้าฝ่ายการสอนพูดไม่ออกกับคำพูดของฉินชี่ชวน ในเวลาเดียวกันเพราะว่าเขาถูกตอกหน้าตรงๆใบหน้าของเขาจึงดูไม่ได้ ฉินชี่ชวนหันมาสนทนากับเจียนอีหลิงต่อไม่สนใจหัวหน้าฝ่ายการสอนโดยสิ้นเชิง เจียนอีหลิงก็ให้ความร่วมมือตอบคำถามของฉินชี่ชวนเป็นอย่างดีพวกมันล้วนเป็นคำถามระดับมืออาชีพทุกคำถามและทุกคำตอบล้วนแล้วแต่ศัพท์เฉพาะทาง หัวหน้าฝ่ายการสอนไม่เข้าใจการสนทนาของพวกเขาแม้แต่น้อยแต่ก็ดูเหมือนว่าคนทั้งสองนั้นพูดคุยถูกคอกันดี เขาถูกทอดทิ้งให้อยู่อย่างโดดเดี่ยวและปล่อยทิ้งไว้ตามลำพัง หลังจากที่ผ่านไปนานฉินชี่ชวนก็ขอวิแชทของเจียนอีหลิงและส่งเจียนอีหลิงกลับไปด้วยรอยยิ้ม สีหน้าของหัวหน้าฝ่ายวิชาการนั้นแย่ยิ่งกว่าเดิม แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับฉินชี่ชวนที่เขาไม่สามารถที่จะขึ้นเสียงได้เขาก็ได้แต่เพียงส่งฉินชี่ชวนกับคนของเขากลับไปด้วยรอยยิ้ม สมาชิกของสถาบันวิจัยเคมีภัณฑ์เยลลี่ออกจากโรงเรียนมัธยมเชิงหัวและในเวลาเดียวกันพวกเขาก็แถลงต่อสาธารณชนทางออนไลน์ ถ้อยแถลงนั้นกล่าวว่าการแข่งขันเคมีนี้เป็นไปอย่างยุติธรรมเป็นกลางไม่มีการโกงใดๆเกิดขึ้นถ้าหากว่ามีใครกล่าวหาว่ามีการโกงนั่นหมายความว่าพวกเขานั้นกำลังหมิ่นประมาทองค์กร และทางองค์กรจะฟ้องร้องผู้ให้ข่าวลือนั้นข้อหาหมิ่นประมาทตามกฎหมาย ทันทีที่คำแถลงการนั้นออกมาความสงสัยของโรงเรียนมัธยมเชิงหัวกับการได้รับรางวัลของเจียนอีหลิงนั้นก็ซาลงไปแม้ว่านักเรียนทั่วไปจะมีอคติต่อเจียนอีหลิงว่าเป็นหญิงชราอารมณ์เสีย พวกเขาก็ไม่อยากที่จะถูกฟ้องร้องเพียงเพราะว่าด่าเธอ ทั้งหมดได้ถูกประกาศออกมาแล้วดูเหมือนว่าอันดับของการแข่งขันนี้จะเป็นความจริงสถานการณ์ของเจียนอีหลิงเป็นยังไงกันแน่หรือว่าศักยภาพของเธอเปลี่ยนแปลงไปจากการถูกกดดัน เธอถูกกดดันเหรอไม่ใช่ว่าเธอกดดันคนอื่นอยู่เหรอ ไม่ว่าจะเป็นกดดันคนอื่นหรือว่าถูกคนอื่นกดดันนั่นก็สามารถถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเธอไม่ใช่เหรอไง อย่าเบี่ยงประเด็นเธอไม่อยากรู้หรือไงว่าเจียนอีหลิงเปลี่ยนแปลงไปได้ยังไง ฉันไม่คิดว่ามันแปลกไม่ใช่เธอพูดว่าคนในตระกูลเจียนนั้นล้วนแล้วแต่ยอดเยี่ยมเจียนหยุนน่าวนั้นมีผลการเรียนดีมากฉันได้ยินว่าเขายังมีพี่ชายที่เป็นอัจฉริยะทางด้านชีววิทยา ไม่มีปัญหากับเรื่องยีนของเธอเพียงแต่ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจเรียนจริงจังมาก่อนหน้านั้นใช่ไหม นี่จะเป็นการพลิกผันของเจียนอีหลิงหรือเปล่าฉันได้ยินว่าเธอเคยเป็นหางแถวของห้อง ฉันไม่รู้ว่านี่จะเกิดการพลิกผันกับวิชาอื่นหรือเปล่าเคมีนั้นพลิกผันไปแล้วเมื่อเธอได้อันดับหนึ่งกับการแข่งขันที่ยากขนาดนั้น สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้